Past past อดีต อดีต Yesterday yesterday เมื่อวาน เมื่อวาน The day before yesterday the day before yesterday เมื่อวานซืน เมื่อวานซืน Last year last year ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว Last month last month เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว Last week last week สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว Last night last night เมื่อคืน เมื่อคืน Last Wednesday last Wednesday วันพุธที่แล้ว วันพุธที่แล้ว Last weekend last weekend สุดสัปดาห์ที่แล้ว สุดสัปดาห์ที่แล้ว Two days ago two days ago สองวันที่แล้ว สองวันที่แล้ว A year ago a year ago ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว An hour ago an hour ago หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว Three weeks ago three weeks ago สามสัปดาห์ที่แล้ว สามสัปดาห์ที่แล้ว Ten years ago ten years ago สิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้ว Eight months ago eight months ago แปดเดือนที่แล้ว แปดเดือนที่แล้ว